กราบสวัสดีกันทุกท่านนะอยู่ผมทีมที่สุดแจ็คเกมแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาโปรโมทช่องคู่หูนะฮะ ก็คือเพื่อนและเป็นคู่หูผมนะฮะก็ประมาณนั้นนะฮะก็ เออเขาไม่อยู่ สองพันเจ็ด subscribe ก็ไปกดให้เขาถึง สี่พัน subscribe นะฮะเลยนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาเลยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกดให้ผมด้วยนะอย่าลืมผมเลยกัน เนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะช่องเขา เกี่ยวกับ มีคนติดตามถึงสองมีคนดูถึงสองแสนมีคนติดตาม สามพันเก้าร้อยสิบเจ็ดคนนะก็ เอิมแป๊บช่องหายนะก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมที่กดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ไปแล้ว ถ้าได้ยินเสียงเฮ้ย
อ่า Terraria นะฮะ
ได้ยินเสียงบอลมก็ขอโทษกันด้วยนะบ๊ายบาย